วิธีมัดไหว
เนี่ยซุกคนนี้
อ่า
นี่นะ
อันสู้เขาหัน
มันก็จะเป็นเบี้ยงอย่างนี้
อืมไปเลยไปเลย
แล้วก็ตั้งนี้เขาก็ซุกอย่างนี้อย่างเดียวกันนะ
อืม
เนี่ย เอามาเทียบพอมันเต่ากันก่อน
อืมอ่ะ
อืมได้หัวไม่เต่ากัน
เอามาเตะพอนะครับนี่
อืม แล้วเขาก็มา ซับเลย ซับอย่างนี้ นี่นะ
อืม แฝงนะครับ
ซับอย่าง นี่ก็ซับอย่างนี้ อืม มีอ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่าอันนี้เอาใส่แกง
เออ
อันนี้เอาใส่ง่อน
อืมแล้วถ้าเขาเขาที่แล้วเขาก็เอาตัวนี้ซุกเหมือนเดิมอย่างนี้
อ่า
เนี่ยนะ
อันนี้เอาไปชุบหยาม
ซุกแล้วเขาตัวนี้เขาล่องไว้ลอกไว้กะ
อืม
เนี่ย
นี่เขาปรับระดับเขาเดียว
เออแล้วเรื่องเรื่องระดับนึงเขาไปปั๊บผู้เดียวเขา
อืม
เนี่ยซุกเนี่ย เนี่ยถ้าอาจารย์จะไปยาก จะไปยากไปลองเขาก็เอาไว้เยอะ
อืม
ตัวนี้สำหรับลอกงอน
อ่า
ตัวนี้นะ
อืม
ถ้าตัวนี้สำหรับมาลงกลางมาเฮากูลงที่กลางเฮา
อ่ะโอเค จบสิ้นสุด มันก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา อ่าโอเค